สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบกันที่เก่าพี่น้องกับหมอบ้านนอกอยู่กกขามพี่พี่น้อง คือน้ำมะขามอยู่หลังห้องหมอพี่น้อง ขึ้นมาห้านมะขามมะขามดกอะไรพี่น้องเนี่ยมะขามสมพี่น้อง แกมะขามขาย ให้แม่น้องอันสั้นกับเด็กๆคิงค่ำเต็มอยู่ทั้งหลุมหมดเลยพี่น้องไอ้ โอ้ขึ้นมาแต่โดนเติบเลย มาทันแล้วอยู่มาทันได้ครึ่งเลยดกขนาด แกมะขามขายพี่น้องช่วงโควิด ก็ได้ใส่ซองมาเซินบัตเซินกับมา ไล่เขาไล่เขาเบาไก่เพิ่นก็มาส่งอีกวังหนึ่ง ส่งมาเซินพี่น้อง บ่มีเงินใส่ซอง <laughs> อาแกมาค้ามขายพี่น้องก็ได้ใส่ซองมาเซินพี่น้องเอ้ย ฮ้อนขนาดเด้อนี่ น่ะ เสียงมาทั้งหลุมสนั่น เก็บมาคามทั้งหลุมเสียงสนั่นเลยพี่น้องเอ้ย อะไรพี่น้องเบิ่งสิตัดงาตัวนี้อีกสักก่อน ซาเล้งกับซีถอยๆออกเลยเด้อทางนั้นจะนสิพันก็คามลง เสียงสนั่นหวั่นไหวพี่น้องเอ้ยทางหลุมผู้ อันนี้ต่อหลังต่อแคมหงหมอให้นะพี่น้อง ขึ้นมาขาม ห่อนพี่น้องเอ้ย มาขามสม เออว่าแค่นั้นละ บ่จังออกอีก พี่พี่น้องมาขามโลกขนาด เมื่อยพี่น้อง เขางานต่ออีกก่อน นะพี่น้อง
สมามือของเบยสมา
สมุนเด็กๆเด็กๆเก็บมะขาม
สบายดีป่าลุงสบายดีป่าลุง
หากันว่าอย่างอันนี้นะ
มาเก็บมะขาม
ว่าอย่างลายพี่น้องเอ้ยเนี่ย น้องคำน้องโมวี่ เสียมาใส่แถดๆ
สบายดี
นี่แค่นี้กับท่านได้เก็บพี่น้องเต็มอยู่ดกกันเลย
สบายดี
ในในต้นกันลายพี่น้อง
ป่าลุง
โอ้น้องดกขนาดนั้นก็ได้ครึ่งนั้นก็ได้ครึ่งต้น แกพ่อ <laughs> ลงมาบางหนึ่งนี่พี่น้องไอ้คนเจ็บมากก็เลยลงมากวดคนเจ็บอีกได้สิขึ้นไปเอามะขามต่อบาดนี้นะ พักผ่อนจักหน่อยได้สิขึ้นเอามะขามต่ออีกก็
ตาย
อ่าลุยลุยเก็บเก็บเที่ยงเราได้อยากกินข้าวเราได้นี่ ฮะ อยากบ่อยากละเขียวเฮ็ด
เห็นเร็วมันแล้ว
อ่ะเร็วๆ อ่าโอเคพี่น้องได้สิขึ้นอีกก่อนพี่น้องไอ้พ่อเขาอยู่ต้นคามอีกก่อนพี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ย อ้าตัวห่อนขนาด ยกซองอันนี้ขึ้นมายกซองพี่น้อง มะขามบางลายคือเก่า มะขามไม่ไรเก่ามืดฝนก็มาพี่น้องไอ้บ้านนี่ ทั้งเทิงพี่มะขามบางลายขนาด ทั้งลุมเขาเก็บได้สองสอบแล้วพี่น้องไอ้ ประมาณสองสอบแล้วเมื่อนี่ก็สิประมาณสองสอบกลัวพี่น้อง เมื่อย เมื่อย โอเคพี่น้องเอาลุยต่อยก่อนพี่น้องแต่ว่าบ่มีมือกล้องก็จะเลยลุยเองพี่น้อง โอ้เมื่อยพี่น้องตอนนี้ลงมาหอดขี้ดินแล้ว ต้องมาต้นขามแหละพี่น้องอยู่เทิงกะอู้ยังบ่หมดซ้ำงานหนึ่งข้างนะจะกอเอาพี่น้องสิไปเบิ่งเด็กๆเก็บมะขามก่อนโอ้พี่น้อง อ่าข้ามดูอีหลี เก็บข้ามเก็บ ในสองสอบสิฮอดสามสอบเลยตอนนี้ เต็มสามเลย สิฮอดสี่สอบไปแล้วคันเนี้ยนี่ โอ้กินข้ามก็ดูอีหลีไอ้ลอย โอ้จีวรมูวี่ผู้ สงสัยสิเต็มสะเล่งเมื่อมันนี่พี่น้อง
อืม เธอดึง
อ่ะลุยลุยกินข้ามลุยสิแล้วเลย อ่ะเก็บเก็บเด็กๆเก็บเก็บกินข้ามเก็บใส่ถังลูก ทองใส่กระสอบเลยก็ได้นะเก็บใส่กระถางลูกมันสบาย ใส่ให้งานเด็กมันนี่พี่น้องจีบ้านเก็บลุย โมวี่ ที่พอสินั่งก่อนที่พอเมื่อย อ่ะเก็บตั้งใจเก็บบัตรให้มันแล้วไว้ไว้ อ่า ได้สองสามสอบเลยพี่น้องเนี่ยแก้มะขามขาย ช่วงในช่วงโควิดหาเงินหาคำกันยาก เงินดำเงินเดือนดำละเดือนละพันก็บอก พอใส่เงินเดือนเดือนละพันเลยพี่น้องไอ้ พันสองพันนี่
ไม่ก็ใส่
ก็เลยมาหาแก้มะขามขายหา เสริมพี่น้อง ก็ใส่ให้งานเด็กจ้างเด็กๆขนมผลละห่อผลละก้อน นานเดสิเต็มทางแล้วก็ถอกใส่กระสอบเต็มทางแล้วก็ถอกใส่กระสอบกว่า แล้วแล้วสิยากหยัง เฮ็ดกินข้ามเฮ็ดน้องตื่นไหนทั้งเทิงนะ
ไอ้อยู่เอาหน่อยแล้ว
ข้าอ่านใบเงิน เอาโทรศัพท์ไปใบแล้วตอนนี้นะ ทุน่าตื่นเลยอยากเล่นโทรศัพท์ พอแม่เอาโทรศัพท์มาเมด มันมีโทรศัพท์เล่นกับเล่นของไอ้ใบเงิน เก็บมาวิ เก็บนี่ออกกล้องนะนี่ แกใส่ซาเล้งผู้สอบต้นแห่งเต็มจนสวดพี่น้อย โอ้สองสามสอบนี่ซ้ำสิแกใส่ไม่ใหญ่ละแกให้นะ อืม
เออฉันเอาเมื่อย
มันขายอย่างปันกันผลละพันกีบพันกีบ
เอ๊ะ
โลละสามสี่พันกีบพี่น้องไอ้มะขาม
ผู้หาบ้านแต่คายบ่
ให้มันโลขึ้นโลละหาพันจังสิขาย เก็บเอาไว้ เก็บเก็บ เอามันเต็มเลยเพราะมันสิถอกใส่กระสอบมา
ทำแกมาหยามะ งามมันน่ะ ไหนเลือกสี่สอบเนาะ
เก็บอีกเอ้ยได้
เออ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 
เออสี่สอบได้แล้วดอกนะอ่ะเก็บไปหน่อยเงี้ยเก็บอ่ะช่วยกันช่วยกัน
นี่ลูกนี่ลูกตีแม่นี่
ป้าโมวีกับข้ามข้างหมดสภาพข้างขนาด
มุ้ยไม่ยังมุ้ย
ไปครับเมื่อแห้งมาลูก อดเอาลูกไปไปเก็บไป จีว่านเก็บ
จะได้ยาเติมพลังมาแล้วนี่ผู้ที่เก็บแล้วเดี๋ยวมา
อ่าจะได้ กินนั่นน้ำสมน้ำหวานกับมีแห้งดอก มาทำได้กินข้าวจากก้นพี่น้องเอ้ย
ที่เขาเสากันแล้ว
กินข้าวเศร้ากันแล้ว แกมะขาม เออแกไปถิ่มผมไป อ่ะแกไปครับ อ่ะแกเอาตอนนี้ก็ได้ ถิ่มกล้องไว้นะมองกล้องนั่นแหละครับนี่นี่ นี่กล้องไว้นะนี่ เออกล้องไว้นี่ละนี่ งามมันอันนี้มาถิ่มแล้วกระจูดพี่น้อง แกมมีแกเออไปถิ่มกล้องมันถูกแล้ว ที่บ้านแกลูก กล้องมาแล้วเอาไปเลยพอจูด ฮะ
ไม่ไหวงอเต้
เอาไหมเอาไหมเอาไปทิมไปทิมจีวันเอาไปเลย
งอไหมดอกไหมเหรอ
เออ กล้องมาแล้วมาบัดนี้ เก็บเก็บแกเอาแกเอาผลงา อ่า ไปไปแกไป ใส่ให้งานคอใส่ให้งานเด็กจากบาทพี่น้องอ้าวกระสอบสิล่ม
ทำไงด้วย
อ่าไปกล้องมาหามาแล้วเท้าซื้อจูดดอก อ่า เอาไปเจวันเออ
ของของเขาจัดโมดกเดี๋ยว
ท่านพอได้เห็นคลิปนี่ก็ อย่าว่ากันนะพี่น้องใส่ให้งานเด็กพี่น้องตอนนี้ มาหาเก็บมะขามพี่น้อง อ่ากองไว้เท่านั้นแหละ
ไปกับกินเขากินข้าว
เออกินข้ามเก่งอู้
โอ้ยพอมันโดนเนาะ
ว่าดกเนี่ยมันดกกะลีรอเลย
บัดนี้เมื่อยแบบนี้
ชั่วโมงได้ชวน
ตอนนี้นะ ตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งโมงกว่าแล้วพี่น้อง หิวข่าวแล้วที่มาแต่เช้าผมพี่น้อง
มาแต่ประมาณสิบสองโมง
โอ้แค่คิดดินนะกองแค่คิดดินน้องลายเต๋อเป็นทางหัว
โอ้
เออ
เก็บหมดแล้ว
อ่ะเก็บกินครับเก็บเก็บลูกเก็บ จะได้ทั้งอีกนะพี่น้องเนี่ย อ่าในกระสอบมีสามสอบนะ
น้ำเบิด
เอามาสาม
ก็เอาใหม่ลูกเบิดไป
เก็บอันนี้มาคำมาเก็บใส่กระถางวะนี่ เออ เออ
ก็แล้วลูกก็แล้วลูก
อ่ากินคำหิวน้ำแห้งพี่น้อง
พี่มากินเลย
กินแห้งบ่ ผู้คุณน่ะนอนอักลากเลยหมดลิด <laughs> เมื่อยแห้ง
ร้านนี้
จังหน่อย ร้านใจให้อ่ะนะ
เปิดลิ
หมดลิดเมื่อยหิวข้าวหิวน้ำโอ้ใส่ให้งานเด็กได้จังหน่อย
ถ้าเติมพลังกันหน่อย
ถ้าเติมพลังเอาอันขนมมากินขนมกับมีแห้งเก็บแล้วกับพักกันเมื่อบาทนี่พี่น้องเอ้ย นี่
แรกแรกมากับมือ
ไกลเติบได้
อืม
หมดเพื่อน
สามกิโลพี่น้องแต่เฮือนมาหากลต้นขามนี่มันสามกิโล
มือหัวไอ้โม่นะมันได้ได้นะ เนี่ย
อืม
ก็คาดว่าคือสิเต็มซาเล้งนี่แหละเมื่อนี่ ทั้งมะขามทั้งคนเลยพี่น้อง
เรียกตาดวงมา
มันไร
ไปเมื่อไปไปเมื่อ
เอาฮุบเกียงฮุบเออฮุบใส่ทางเนี่ยเออ เออเย้เก็บเย้
นี่ก็อ้ายลูกนี่ก็อ้ายลุงโมนี่บอกมันว่า
เหรอเมื่อ เมื่อ
มะขามทั้งหลายสิทิมกับทิมมาเป็นพี่น้องเอ้ยเสียดาย
เป็นเงินเป็นคำมาได้พี่น้อง
มะขามดิบก็มี
เออดิบก็มีเอาเอาเอาใส่ไว้แล้วใส่สมใส่หยังใส่ต้มใส่หยัง ใส่ซีสอบพี่น้องให้มะขามก่อน
ลงก่อนนะลูก
มึงได้เอามะขามมาก่อนมันลงก่อนนะเอาลงก่อนลงก่อนเอามะขามขึ้นรถก่อน
ไม่ใช่บ่เหี่ยมันเนาะ นี่
ลงมาวิ่งลงก่อน ลงก่อนลงก่อนเออ ซีสอบ ไปเถอะ
มาเรียกด้วยจะชอบด้วย
ลงบ้างนี่
อ่า ไปนั่ง นี่น่านั่งนี่นี่นี่ นี่ นี่
ขายที่มันกับปิงกล่องมาน้ำเป็นสัตว์เอามั่งมั่งนี่เอาขึ้นกล่อง มั่งทำ
มันหมัดเลย เตะแล้วนี่มันนะหมัดก็ต้องมี
โอ้ยน้ำกระจับนี่เด้ น้ำกระจับนี่
เร็ว
โอเคพี่น้อง
อ้วนก่อน
เมื่อน่ะได้ไล่เลย
แล้วจะครับไม่แม่ครับลูก
ลงซะก่อน
อ่าบอเทียงกันติดติด
นั่งกับเราคิง
โอ้ไหนวะ
ล้างสิเมื่อพี่น้องเต็มซาเล้ง
เขาเล่นแล้ววะ เฮ้ยเมื่อโอ๊ยร้อยเป่า
อืมกระเป๋าไหม
สบายดีพี่น้องอุ้ยเมื่อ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 ย
มา ไปไปออกรถ
ไปเมื่อ
เสือได้ลูกทงเด้อ
ไปจุดพึ่ง
ต้องร้อยสิบปีน้ำไผ่
ตีเขา
ได้เลยแม่
ไป <laughs> เต่าต้องคอยแลน
โอ้ย
โอ้
คอยแลนที่สุด
บอเอาลงหัวบ่ไว้ ทิ้งหัวร้อนลูก เอานั่งนั่งก่อนนะ
ไปเลยพี่น้อง ได้ซีสอบกับเด็กๆ โอเคพี่น้อง ไปไลฟ์สอบแล้วจะได้เมื่อบัดนี้พี่น้อง แสดงลากันเพียงสำนี้แหละพี่น้องพอกันคลิปหนาพี่น้อง ไปบ๊ายบายเมื่อก่อนบัดนี้